สวัสดีจ้า สวัสดีกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาสอนนะ pentatonic E minor pentatonic ชื่อเต็มๆ จะมาสอนฟอร์มยอด Hitพิชิตโลกเลย ใครๆก็ใช้ฟอร์มนี้กันทั้งนั้นแหละ เป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะในการ improvise มาเริ่มกันเลย ฟอร์มนี้จะง่ายที่สุดและถูกใช้บ่อยที่สุด เพราะว่ามันจำง่ายมากครับ เอ่อ นิ้วต้นเนี่ย นิ้วที่หนึ่งเนี่ย E minor ใช่ไหม จะอยู่ที่ช่องสิบสอง พอช่องสิบสองนะ ช่องสิบสองเนี่ย จะตั้งแต่สายหนึ่งยันสายหกเลยจะอยู่ช่องสิบสองทั้งหมด ช่องเดียวกันหมดเลย และนิ้วต่อไปเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ ช่องสิบสองสายหกก่อนนะ สิบสอง สิบห้า สายสี่ สิบสอง สิบสี่ สายต่อไป สาย สายสี่ สิบสอง สิบสี่ สายสาม สิบสอง สิบสี่ สายต่อไป สิบสอง สิบห้า สายหนึ่ง สิบสอง สิบห้า เล่นทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ ไล่กลับ ทีนี้ช่องสิบสองเนี่ยมันคือสายเปล่าใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะเอาฟอร์มนี้มาเล่นกับสายเปล่ามันก็จะมาเป็นอย่างนี้ อ่า ฟอร์มยอด Hit พิชิตโลกเลย ทีนี้ถ้าจะเอามา improvise เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับฝากไว้เป็นด้วยนะครับ